จากที่เราตามข่าวน้องชมพู่มานาน เราอึดอัด ความยุติธรรมในสังคมมีอยู่จริงหรือไม่ เราเห็นหลายๆเรื่องราว มันไม่ค่อยยุติธรรม ลุงพลจะผิดหรือจะถูก จะเป็นฆาตกรหรือไม่เป็นนั้น ให้ศาลเป็นผู้พิพากษา ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดนั้น ก็ยังถือว่า ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แต่ตอนนี้สังคมเรามันไม่ใช่อย่างนั้น ตอนนี้คนบางคนที่รู้เรื่องกฎหมายเป็นอย่างดี ข่าวบางช่องก็ตรีตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ลุงพลเป็นผู้กระทำผิด ถูกออกหมายจับแน่ ผู้คนที่เคยสนิทกับลุงพล แต่วันนี้เปลี่ยนจากคำว่ามิตร เป็นไม่ใช่มิตรกันแล้ว หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้าแม่ตะเคียน รูปปั้นพญานาค เรื่องเงินบริจาค สร้างสำนักสงฆ์ เจตนาของลุงก็เพื่อพัฒนาหมู่บ้านที่ลุงอยู่นั้นให้ดีขึ้น แต่สิ่งที่ลุงเจตนาดีนั้น กลับเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำลายตัวลุงเสียเอง จะเห็นได้ว่าคดีน้องชมพู่นี้ล่วงเลยมายาวนาน ทีแรกนะ เราคิดว่าคดีน้องชมพู่นี้คงจะจับคนร้ายไม่ได้หรอก แต่พอเมื่อตำรวจได้เชิญไปเข้าเครื่องจับเท็จนั้น ผสมกับมีข่าวจากสื่อหลายกระแสมาก เริ่มชี้นำว่าหวยจะมาออกที่ลุงพล แต่เราก็ข้องใจว่าผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้ว ทำไมเพิ่งมาเข้าเครื่องจับเท็จ ทั้งๆที่ก่อนหน้าเรียกร้องให้เข้าเครื่องจับเท็จ พอข่าวประโคมมาที่ลุงพล ประกอบกับคนที่เคยสนิทกับลุงพล ก็ถอยห่าง ตอนนี้สังคมพิพากษาแล้วว่า ลุงพลคือผู้กระทำความผิด เป็นคนทำน้องชมพู่ สังคมประโคมมาที่ลุงพลแบบนี้ พวกคุณไม่นึกถึงสภาพจิตใจลูกๆของลุงพลบ้างหรอ เด็กๆเขาจะเป็นอย่างไร แล้วเราก็ย้อนหวนคิดไปตั้งแต่เกิดเรื่องใหม่ๆ แรกๆเลย เราจำได้ แม่น้องชมพู่ออกมาบอกว่าไม่ได้สงสัยลุงพล แต่พอแม่น้องชมพู่ถูกตำรวจเชิญไปพูดคุย แล้วกลับมาประชุมในครอบครัว โดยในการประชุมในครอบครัวในวันนั้น ไม่มีลุงพลกับป้าแตนเข้าร่วมด้วย แล้วแม่น้องชมพู่ก็มาพูดออกสื่อเลยว่า แม่สงสัยลุงพล เพียงเพราะลุงพลรักน้องชมพู่มากเกินไป เราฟังแรกๆเรายังทึ่งเลย เอ๊ะ แปลกๆ แม่บอกให้น้องสดิ้งโกหก เพียงเพราะกลัวเรื่องความปลอดภัย เดี๋ยวเคยขึ้นเขา เดี๋ยวไม่เคยขึ้นเขา เราตามข่าว เราก็มีความงงในหลายเรื่องหลายราว เราว่าคนบางคนมีความน่าสงสัยมากกว่าลุงพลอีกนะ แต่ทำไมตอนนี้พุ่งเป้ามาที่ลุงพลล่ะ เราสงสารลุงและครอบครัวของลุง อะไรที่เกี่ยวข้องกับลุงจะเห็นได้ว่า จะขยับตัวทำอะไรหน่อย ช่วงนี้จะยุ่งยากไปหมดซะทุกอย่าง เหมือนทุกคนจับตามอง อย่างทนายตั้มจะมากกอก ก็โน่นนี่นั่น แล้วคนอื่นๆล่ะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย หรือกลัวมารู้อะไรหรือเปล่า คำว่าอิทธิพล เส้นสาย มันมีอยู่จริงในบ้านเมืองเรา เงินคือพระเจ้า บันดาลได้ทุกอย่าง จะผิดจะถูก ก็ขอให้ศาลเป็นผู้พิพากษา ไม่ใช่สื่อ สังคม บุคคล มาชี้นำชีวิตคนอื่นแบบนี้ เราเชื่อว่า ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว ใครทำอะไรไว้ ก็ย่อมได้รับผลแบบนั้น หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ